เศรษฐกิจแบบนี้ ฝนฟ้าอากาศแบบนี้ คัดมาให้แล้ว สาม แบรนด์ชั้นนำสำหรับคนงบน้อย รายได้น้อย มาดูคันแรกกันเลยจ้ะลูกค้าจ๋าคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดา เหมาะสำหรับคุณผู้ชายสายซิ่ง ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน บาท ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เซ็นเซอร์คู่หน้า Toyota Yaris จ้า ห้า ประตู คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน บาท แม็กใหม่ยางใหม่จัดทรงให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้ ราคาผ่อน สี่พัน ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคนงบน้อยมาตำมาจัดบังแดดบังฝนได้เลยเด้อ ตัวตัวท็อปที่ไม่ได้หมายถึงเต็นท์ท็อป แต่หมายถึง Honda Jazz อาร์ เอส ตัวท็อปสำหรับสายแต่งซิ่ง เหมาะมาก ๆ คันนี้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน พี่จ๋าแล้วเป็นสีขาวมุก เราจะส่งโรงแม็กให้เรียบร้อย มีใบ warranty ห้า ดาวให้ทุกคัน รับประกันชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ ลูกค้าจ๋าสำหรับคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป พนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือน อยากได้รถผ่อนน้อยๆ เอาไว้พาครอบครัวไปเที่ยว เอาไว้พาลูกพาหลานไปเที่ยว แนะนำอยากได้สนใจทักเข้ามาหาน้องพลอยได้เลยนะคะ สนใจจริงๆ ทักเข้ามาทดลองขับได้ที่ นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี ท็อปรถสวยสาขาหนึ่งจ้า